จังไดยังอยากมาเลี้ยงควาย
ก็ อยากกลับสู่ธรรมชาติครับ อยากกลับสู่ธรรมชาติ
อ๋อครับผม
เกษียณตัวเอง
ครับผม
เกษียณตัวเองกลับบ้านครับ
ครับผม
ก็เลยจะหาควายเข้าไปเลี้ยง
อย่างน้อยๆหนึ่งถ้าเราไม่ไปวิ่งตามคนอื่นมันก็ไม่เดือดร้อนมากเนาะ
ใช่
ถ้าวิ่งตามคนอื่นมันก็เหมือนแข่งคนอื่น
ใช่ เราเหนื่อยครับ
เมื่อมีการแข่งขันมันก็ต้องมีบาดเจ็บ
เราเหนื่อย ใช่
แต่ถ้าเราอยู่กับตัวเองเราไม่ได้แข่ง ครับผมก่อนฮัก คนชีวิตครับพี่น้อง มื้อนี้กลับมายาม ปู่เสือดกับย่าอานนท์อีกนะครับผมอยู่คอกเลยเด้อพี่น้องเฮากลับมาคอก ปู่เสือดกับคุณย่าอานนท์อีกจริงๆแล้วที่ผมเว้านั่นคือผมบอกผิดเด้อพี่น้อง บ้านโนนลังตำบลหนองเขียดนะพี่น้อง ผมพาไปบอกว่าตำบลนกเขียนนะครับมันบ่แม่นเด้อพี่น้องตำบลหนองเขียด อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเฮาเพิ่นก็เป็นแฟนเพจ ในเพจ YouTube ของผมนะครับผมเพิ่นก็ว่าเพิ่นคิดอยู่ดนเติบอยู่ดอกเพิ่นจังกล้าติดต่อผมมานะครับผม เอาทักทายแฟนเพจเฮาชูมือจักหน่อย ครับผม ก็คิดอยู่ดนแล้วล่ะจังกล้าติดต่อมาผมก็ ว่าอยากให้ พี่กรณ์พาผมไปคอกของปู่เสือดกับย่าอนนท์เนี่ย ก็พามานะครับผมพามาแต่ว่า สิให้มา ซื้อให้หรือว่ามาต่อให้นี่เฮ็ดบ่ได้นะพี่น้อง ให้มาเว้ากันเอานะครับผม นี่ปู่เราก็เอาหญ้ามาให้ควายเดี๋ยวมารอดแต่ว่าพุ่นครับควายอยู่พุ่นพี่น้องเฮา หมู่บักใหญ่เลยนะครับผมมาทงเก่าล่ะพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นนะครับผม ไอเลยนะครับผมก็ ผมมาลงอาทิตย์วังหัน ไปแล้ว12แม่ว่าซั่น <laughs> 12แม่แต่ว่าที่ผมประทับใจแฮงเอาไป2โคมโคม2 บวก 1 2 บวก 1คือหยังพี่น้องก็คือแม่ลูกแล้วก็แม่ในท้องนี่ม่านลูกอีกต่างหากนะครับ เอาไป2โคมราคา150,000ครับพี่น้องมันมีเมืองใดที่หาได้อีก นอกจากเมืองนี้นะครับ เมืองชุมแพนะครับพี่น้องบ่มีอีกแล้วนะครับ สองโค้ม150,000พี่น้องไปหาเอารถนะครับกันได้ ให้ผมหาให้ผมก็หาว่าได้ดอกนอกจากว่าเป็นเหตุบังเอิญเหตุสุดวิสัยเท่านั้นผมยังสิหาได้นะครับ มือนี้มาเบิ่งควายของปู่ของคุณปู่แบบนี่ผมนึกว่าปู่เป็นปู่พยับคำพันธ์มา หลอยสร้างรีสอร์ทไว้ขอนแก่นบ้านผม <laughs> คุณปู่เป็นคนจาก ทางไทยนะครับพี่น้องเป็นคนจากทางภาคกลางแต่ว่าปู่มาอยู่ชุมแพ โดนแล้วนะครับผม แล้วก็มีควายงามๆนะครับเบื้องพื้นปลูกหญ้าสไตโลห้ามาตานะครับพี่น้องเฮา งามๆเลยนะครับผมแล้วนี่ปู่เราเอาหญ้าคุณปู่ครับเราเอาหญ้ามาเพื่อให้มันมาเนาะ ให้มันมานะครับผม อันนี้เป็นบักเถือคุ้มฝูงด้วยพี่น้อง เป็นบักเถือคุ้มฝูงคุณปู่ครับส่วนใหญ่ เราก็เอาตัวผู้ตัวนี้ใช่ไหม ที่มันทับเลยใช่ไหม
ครับอยู่นี่แหละ
อ๋อนี่ครับพี่น้องเฮานี่คือพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ คือบักหงสยามอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าบ่แม่นดอก มันมีตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสามอ่องป่องข้อขาวถุงเท้าซี่กำไลหาคือกันนะครับนี่เป็นบักเถือคุ้มฝูงเด้พี่น้อง แต่ว่าแม่แต่แม่ทุกแม่อยู่นี่ที่เป็นแม่ใหญ่คือทับติดหมดแล้วนะครับมีได้สีคอดแล้วนะครับพี่น้อง เราก็ ปู่กับย่าเราบอกแนะนำว่าเอาไปเป็นโคมนะครับผมบ่มีแม่เดียวนะครับผม มีเป็นโคมหมดนะครับ กะนี่ล่ะพาพี่พาน้องเข้ามายาม ทางพุ่นก็เต็มอยู่เป็นท่อมื้อนี้ผมใส่กล้อง GoPro เด้อพี่น้องกล้องตัวนี้ซูมบ่ได้ครับแต่ว่าถ่ายแบบนิ่งนะครับผม แล้วก็ นิ่งเดี๋ยวตัดต่อยพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับจังแม่นี่ก็บ่ขี้ไล่ครับพี่น้อง มามื้อเช้านี่ปู่เราบอกว่า แพงที่สุดที่นี่คือ 77,000 นะครับ โอ้ตาลุกเหรอผู้ลงคน <laughs> 77,000 คือแพงที่สุดคือเป็นโคมที่แพงที่สุดว่าซั่นหน่วย รูปปากรวยๆแล้วผู้หาควายนะครับผมแต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับผมสนับสนุนให้พี่น้องเฮา มาหาควายไปเลี้ยงนะครับผมบ่สนับสนุนแนวอื่นนะครับผมให้เอาควายไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาต่อคืนควายให้แผ่นดินเด้อพี่น้องบ่อยากให้เฮ็ดแนวอื่นครับ แต่ถ้ามีพี่น้องเฮามาติดต่อให้ไปเปิดให้อยู่คอกก็ไปได้ แต่จริงๆสาระจริงๆคือผม อยากให้พี่น้องเฮาเอาควายไปเลี้ยงครับพี่น้อง งามๆเลยนะครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งอยู่คอกแบบเต็มๆเลยนะครับผม สุดยอดมากๆครับ พูดให้เบิ่งกันเต็มๆเลยนะครับพี่น้องเฮา ควาย80โตแต่ว่า ผมมาลงมื้อนั้นอาทิตย์เดียวนะครับ ตอนนี้เหลือควาย50กว่าโตว่าซั่น ล่าสุดไปอาทิตย์เมื่อกี้นี่ว่าเอาไป12แม่ว่าซั่นครับโอ้ยตายแล้วซั่นดอก อย่าเป็นมาบ่ทันนะมื้อนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับมาอยู่นี่คุณยายเพิ่นแบ่งให้หมดนะพี่น้องเฮา บ่ได้แพงหรือว่าบ่ได้หยังนะครับพี่น้องอยากได้อยากมาปั่นไปแบ่งไปเลี้ยงไปพัฒนาไป สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับผม คุณปู่กับคุณย่าอยู่นี่เพิ่นโอเคนะครับผมเพิ่นยินดีนะครับพี่น้อง มาดีไปดีมาดีก็ได้ดีนะครับผมไปบ่ดีมาบ่ดีก็ บ่ดีจักอันนะครับพี่น้องแต่ว่าคันไปดีมาดีดีหมดครับ มื้อนี้ใส่กล้องซูมแล้วก็ให้เบิ่งกันแบบ เต็มๆชัดๆเลยนะครับพี่น้อง มีแต่แม่ใหญ่ๆงามๆนะครับผมบ่แม่นของคอยเด้พี่น้อง พอพันธุ์คุ้มฝูงอยู่นี่ก็บ่แม่นของคอยครับ พูดล่ะ แต่ว่าอาทิตย์ก่อนนี่มามี80กว่าตัวตอนนี้เหลือ50กว่าตัวว่าซั่น โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับผม อันนี้ก็พี่น้องเฮาเพิ่นก็มาเบิ่งนะครับผมเพิ่นก็มานํกันแหละผมก็พามาซื่อๆครับพี่น้องครับผมมาถ่ายคลิปนี่ก็ถือเป็นผลพลอยได้ของผมนะครับผมแต่ว่าส่งอยาก ตื่นจักหน่อยเนี่ยตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับท่าน บ่ายสองได้บ่ บ่ายสองเนาะ เอาโอเคโอเคครับ
2:30
นี่ ว่าขี้ไล่เด้พี่น้อง แต่ละโคมแต่ละแม่นี่เบิ่งเนี่ย พูดล่ะ ว่าขี้ไล่จักเม็ดครับมีได้ของดีๆรูปร่างได้หมดนะครับผมอาจจะบ่ สูงถึงขนาดที่ว่าพี่น้องเฮาให้ผมหาแต่ว่า คือมันเป็นควายพื้นเมืองที่เป็นเกรดพอดีอะครับพี่น้องควายนาเลี้ยงเราก็ ย่อยอยากได้ดีก็ไปใส่นั่นเอาแม่นบ่ครับได้เฮ็ดเอานะครับผมมัน มีพอพันธุ์ดีๆเฮาก็เอาไปใส่เอาแต่ว่า นี่คือซ้ำนี่เฮาก็คือมันก็ ระดับนี้ก็คือมันโอเคแล้วนะครับพี่น้อง ใส่ครับปู เนี่ย50,000แม่นี่เนาะ
ท้องแล้ว
โอ้ท้องแล้วแล้วมีลูกติดไหมครับ อ๋อนี่50,000พี่น้องเฮาบ่หนักเด้ โอเคเลยเด้นี่ คันแม่นออกไปนี่บ่แม่นเด้50,000เนี่ยเป็นแนวใหม่เลยเด้อบอกไว้ก่อนนะครับผม เอาก็ให้พิจารณาเอาเด้อครับท่าน พามาซื่อๆเด้อ มักจังใดชอบพ่อจังใดก็เบิ่งกันเอาครับ ผมประทับใจนะครับพี่น้อง ปูเราบอกว่าปูเสือเราบอกว่าปล่อยไป2โคมโคม2 บวก 1เป็นควาย6ตัวแต่ว่าปล่อยไปแค่150,000ครับ อันนี้ถือว่าหายากมากๆนะครับพี่น้องเฮาสำหรับคะแนนนี่ราคานี่นะครับ ผมถือว่าเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่อยากหันมาเลี้ยงควายผมว่าได้เลยนะครับ เงิน150,000ได้ควายไปถึง2แม่ใหญ่ๆแล้วก็ลูกติดแล้วก็ลูกในท้องอีกนี่ผมถือว่าหา ใส่ยากบ่ได้อีกแล้วนะครับพี่น้องเพราะนั่นก็ พี่น้องก็มาพิจารณาเอาแล้วกันนะครับแต่ว่าผมพามาแต่ว่าผมก็พามาได้นะครับพี่น้องแต่มาได้ยินคะแนนได้ยินหยังมือแล้วผมถือว่าสุดยอดอีหลีครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปแถมให้พี่ให้น้องเฮาแล้วกันนะครับในทริป ชุมแพ สีชมพูนะครับก็จริงๆแล้วเป็นการมาเที่ยวที่2นะ พี่น้องมือนั่นก็มาเปิดมาทายควายให้เพิ่นอยู่นนหันแล้วก็อยู่ หน้าจานนะครับผมมื้อนี้ก็แวะมาเล่นอีกนะครับผมก็พ่ออีหยังดีๆหลายนะครับ
ครับ
ถามกันจักน้อยนะครับสุดท้ายจังใดก็ได้มากันแล้วคิดจังใดยังอยากมาเลี้ยงควาย
ก็ อยากกลับสู่ธรรมชาติครับ
อ๋อครับผม
ธรรมชาติ เกษียณตัวเอง
ครับผม
เกษียณตัวเองกลับบ้านครับ
ครับผม
ก็เลยจะหาควายเข้าไปเลี้ยง
อ๋อ คือพูดง่ายๆคือมันอิ่มหลายอย่างเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะคืนสู่ธรรมชาติอยาก
ธรรมชาติ
กลับสู่สิ่งที่มัน พูดง่ายๆคือ ยังไงเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำเพื่อตัวเองสักครั้งเนาะ
ใช่ครับ
เพราะแต่ก่อนเราวิ่งกับคนอื่น
ใช่
ตอนนี้ขอวิ่งกับตัวเอง
ตัวเองอยู่กับตัวเองใช้ความสุขกับตัวเอง
ครับผม ครับผม
ครับ
ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับผม สำหรับคนที่ มีความคิดนี้ก็คืออย่างน้อยๆหนึ่งถ้าเราไม่ไปวิ่งตามคนอื่นมันก็ไม่เดือดร้อนมากเนาะ
ใช่
ถ้าวิ่งตามคนอื่นมันก็เหมือนแข่งคนอื่น
ใช่เราเหนื่อยครับเราเหนื่อย
เมื่อ มีการแข่งขันมันก็ต้องมีบาดเจ็บ
ใช่
แต่ถ้าเราอยู่กับตัวเองเราไม่ได้แข่ง
ใช่
เราก็ไม่เจ็บตัว
เจ็บตัว
โอ้นี่เป็นความคิดดีๆครับ
ไม่เหนื่อยมาก
ครับผม
ครับผม
นี่เป็นแนวคิดดีๆนะพี่น้องเฮากะ อันใดที่มันดีก็เอาไปปรับใช้กันครับอันใดที่มันเป็นตัวอย่างที่บ่ดีก็ฟังไว้เบื้องไว้เรียนรู้ไปเนาะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างคือคนเราเกิดมามันต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องได้ลองทำ ถ้าทำแล้วมันสุดแล้วจริงๆค่อยเปลี่ยน
ใช่
ครับผม เอาให้โอกาสไปเบื้องเนาะครับ
ครับผม
จังใดก็เบื้องกันไปแล้วก็มัน มักหรือจังใดก็ว่ากันไปมื้อนี้ผมก็เอาจบไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องทิป กลับมายามปูเสือดยานนอีกเทื่อนึงก็พามาเบื้องควายงามๆก็ ภาวนาว่าให้ จบกันได้แล้วก็ได้กันนะครับพี่น้องเฮาให้ได้ของดีๆกลับบ้านติดไม้ติดมือไปครับ เดี๋ยวเราก็จบไปซ้ำนี้แล้วก็เดินทางต่อครับก็ฝากพี่น้องเฮาเด้อครับผมมีทั้ง2เพจเด้อพี่น้องทั้งเพจ YouTube แล้วก็เพจ Facebook แต่ว่าเพจ Facebook นี่คือผมซอยเป็นคลิปสั้นๆเจาะเนื้อหาตรงประเด็น เอาไปใส่ใน Facebook ที่หลังนะครับแต่ว่าอยากเบิ่งคลิปเต็มเบิ่งก้อนบ้านก้อนเมืองเขาก็เบิ่ง YouTube นะครับพี่น้อง ทั้ง2เพจนะครับคนค้นชีวิตนะครับผมหรือช่องท่องเที่ยวสัพเพเหระกะ ก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิตกะมีให้เบิ่งคือเก่าครับพี่น้อง นี่ก็เอาไว้ซ้ำนี่ครับผมแล้วพ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับ